กับปรวัตแดงแซงเบาสาวโอ้ยไม่เลยครับพูดถึงอิตาลีใช่ไหมไม่ไม่ได้แซงเลยครับคือต้องบอกว่างานแต่งของพี่หมากับคิมเนี่ยเป็นเป็นความโรแมนติกแล้วเป็นความหวานแล้วเป็นความซาบซึ้งมากๆเป็นเป็นเป็นงานแต่งที่ผมไม่ค่อยได้ไปเยอะนะครับแต่ว่าเป็นงานแต่งที่เรารู้สึกว่าแบบผูกพันแล้วก็อินกับเขามากๆเพราะว่าเหมือนทั้งพี่หมากับคิมเนี่ยเราก็สนิทโดยเฉพาะคิมเนี่ยเราร่วมงานกับเขามา หลายปีมากๆทุกอย่างที่แบบเกิดขึ้นที่เขาเคุยกันเนี่ยคือเหมือนเราเราเราเก็ตหมดเลยครับเรารู้สึกเรารู้สึกพร้อมๆไปกับเขาก็แบบโอ้โหตอนนี้เขาคุยที่มันเป็นโมเมนต์ของเขาแบับเราก็น้าตาไหลซาบซึ้งแคนทั้งสองคนมากๆจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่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 มีทางแซงคู่นี้แน่นอนครับรู้สึกแล้วเห็นแล้วอยากแต่งบ้านมึงไม่ต่างกอนครับผมว่าทุกคนนะครับต้องมีต้องเห็นแล้วต้องรู้สึกว่านี่คืองานแต่งในในในนิยายในแฟรรี่เทลของของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยากแต่งแบบนี้ป่ะแต่เราคิดว่าแค่เราได้มางานนี้เราก็รู้สึกแบบ happy แฮปปี้เราพอใจมากๆแล้วที่ได้ที่ได้มาร่วมประสบการณ์ครั้งนี้มันเป็นงานแต่งในแฟร์รี่เทลจริงๆครับกับซ<อ>ีนนั้นร่างบังแดดให้เราที่อ่านในตำนานคือคือเหมือนนะครับเหมือนเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การโมเมนต์บางแดดเนี่ยคือผมทําอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับคือเรารู้สึกว่าอะไรที่ดูแลเขาได้เราก็จะดูแลแล้วก็คือแดดมันร้อนมากครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเราไม่อยากให้เขาร้อนแล้วเราก็เลยพยายามนั่งแค่บางแดดตรงนั้นเฉยๆเพราะเรามีแว้เรามีแว่นกันแดดครับเราก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยว่าเราหมแดงหมดได้ค่หน้าแดงลงทุนร้อนแทนเขาได้ครับเพราะว่าจริงผมไม่ผมไม่กลัวแดดครับผมตากแดดได้เลยงี่ครับก็เลยแบบเห็นโมเมนต์นั้นก็เลยแบบเอ้ยแดดมัน พอดีมันมาฝั่งนี้พอดีก็เลยรู้สึกว่าเรานั่งนี้เราก็เราก็บังให้เขาหน่อยแล้วกันในโมเมนต์เดียวกันเราก็ฟังเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุยกันไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมใช่นะคะพี่อ่านแต่พี่อาเนาะแต่ว่าพี่อาก็ร้อนนะแต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้โฟกัสว่าเพราะว่ามูเตอร์โฟกัสตรงนี้ไงโมแต่โฟกัสบ่าวสาวอะไรอย่างงี้คือคือถ้าเกิดพี่อาขอให้ผมบังให้ผมก็บังครับผม ดียวกันที่ทยก็ร้อ,รอนเหมือนกันนะแต่น้องเขาไม่ได้บอกแต่ผม,มผม,มผมแค่ผมแค่เห็นไม่เห็นแล้วผมบังให้เขาก่อนดีกว่าเพราะมันเพราะแดดมันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เรานั่งตรงนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยด้วยสัญชาตญาณเราก็จะบังตรงนี้ก่อนอแต่ว่าถ้าเกิดแบบอย่างที่บอกคือเราเรา,เราทำเพราะว่าเราเราอยากเทคแคร์นั่นเองจังหวะจังหวะนั้นน้องเขาต้องรู้แน่ว่าเราตัง้งเจตนาบางแดดให้เขาผมว่าเขาก็รู้แหละครับเพราะว่าคือทุกคนร้อนหมดเลยแต่ว่าของเขามีมีมีร่มกันไว้อยู่อะไรอย่างงี้ครับเขาบอกอะไรบ้างหจาอยังน ไม่ได้บอกอะไรคือไม่ได้คุยอะไรกันเพราะไม่ไม่คิดด้วยว่าจะมีลูกนั้นออกมาอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้อย่างที่บอกโมเมนต์นั้นคือเป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากทุกคนรอบข้างแบบแดดก็ร้อนแหละแต่ว่าเราก็โฟกัสที่ที่พี่หมากกับคิมแล้วแบบร้องไห้ไปกับเขายิ้มแย้มดีใจไปกับเขาอะไรเงี้ยน้ำตาไหลแบบตลอดเวลาเลยก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสว่าแบบเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่าหรือไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้หันไปดูด้วยว่าพี่อาร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องต้องขอโทษด,ด้วยขอโทษแม่ด้วยลกลับมาแล้วถ่ายลงรูปนั้นแล้วเราไว,ไว่ายังไงตือบอกพี่อาร์พอเพราะตอนเห็นพออ่านผมก็เออก,ก,ก็ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็น่านรักดีแล้วก็เหห็นน้าพี่อาร์ในรูปไหมเห็นครับเห็นครับแต่หน้าเขาก็จะสวยประมาณนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเห็นบ่อยแล้วครับหน้าเขาประมาณนี้อยู่แล้วเนะาะใช่ไหมครับทุกคนใ <laughs> ช่นี่เขาหน้าเขาสวยอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นยังไงกใ็ในเวลาเดียวกันอย่างที่บอกเขาก็ซึ้งไปกับคิมกับพี่มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ไม่ก็เลยไม่ได้โฟก,กัสถึงตรงนั้นว่าเขารู้สึกอะไรอะไรเงี้ยมันเห็นโมเมนต์ทีรักเต็มมากขึ้นก็พอได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันมากขึ้นผมว่ามันก็ค่อยๆพัฒนาได้เริ่มรู้จัก เขาในอีกสเต็ปหนึ่งมากขึ้นมันก็มีโมเมนต์ที่มันแบบเป็นไป,นปนตามสเต็ปนะครว่าวันแรกเราอาจจะแค่สมมติ1 2 3ตัวนี้มันก็แบบ4 5, 6, 5, 5ี่ห้าหมไปอะไรอย,ย่างนี้ใช่ก็เริ่มมีโมเมนต์แบบอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของของผมและเขาอยู่แล้วเขาเป็นคนผู้หญิงที่โชคดีคนนึงที่แบบมีเราคอยเทแค่โอ้ถ้าถ<ม>้าเขาพูดอย่างน<ม>ั้นผมก็หนึ่งต้องขอบคุณเขานะครับที่เขาเขาเขารู้สึกงั้นผมเองก็ก็โชคดีเช่นกันครับเพราะว่าเขาเองก็ ทั้งที่เขาอายุน้อยกว่าเราเขาก็ยังเทคแคร์เราได้เพราะว่าเหมือนเขามีบางมุมที่เขาโตกว่าเราบางมุมที่เราโตกว่าเขาอะไรอย่างนี้ครับแล้วมันก็เลยแบบเหมือนเป็นเป็นการเติมเต็มกันได้ดีถูกต้องครับเต็มเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของกันโอ้โหขอบคุณครับน้องก็เป็นสิ่งที่แบบที่พิเศษแล้วดีที่สุดในชีวิตผมเหมือนกันครับทั่นเป็นคืพวกเราติดตัมาเจ๋วเจ๋วเวขนาดนี้ก็ต่อหน้าเองพูดครับพูดพูดพูดมีก็คือคุยกันตลอดเวลาว่าขอบคุณที่ ที่มีโอกาสได้ที่ให้โอกาสได้แบบเจอกันขอบคุณที่แบบจะบอกว่าผมไม่ขีดก็ได้ทําให้เราได้มาเจอกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันจะใช้คํานั้นคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการซัพพอร์ตและดูแลซึ่งกันและกันในสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่ได้มีมาก่อนใช่รู้จักยิ่งรักไม่ขาดนะครับมีรู้จักยิ่งรักไมครับยิ่งยิ่งรู้จักยิ่งรักครับไออันนี้อันนี้ถูกต้องเลยครับอันนี้ชาในชลาลาย รมมเราไม่เคยคาด Expect ว่าเราจะเจอใครตอนไหนเราไม่เคย<ม>เราไม่เคยบอกว่าผมจะต้องเจอตอนนี้ผมไม่เคยเตามหามเพราะว่าอย่าง<ม>ที่บอกด้วยความคิดของผมคือเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเมื่อไหร่ที่เจอก็จะเจอเองอะไรอย่างเงี้ยครับ<ม>ก็เลยพอ<ม>พอถึงเวลาที่เขาที่ใครคนนั้นมาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนชีวิตเรานําพาให้เขามาหาเราเองอะไรอย่างเงี้ย เชื่อครับเชื่อเชื่อเพราะว่าหลายๆอย่างในชีวิตของคนเราไม่ไม่ต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ครับบางทีจังหวะและเวลาจัดสรรให้เราได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเจมบอกว่าทุกอย่างมันเป็นลำดับเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ยแล้วลำดับขั้นตอนขั้นตอไปของเจมกับพายจะแบบยังไงก็สําหรับตอนนี้ก็ผมว่าเราก็คือรู้จักกันให้เยอะขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ enjoy สิ่งที่เรามีด้วยกันให้ให้ให้ขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้ครับอนาคตจะเป็นยังไงเราก็ค่อยๆแบบค่อยๆวาดไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ตอนนี้มันยังไม่เหมือนถ้าเป็นภาพวาดมันยังวาดไม่เสร็จอ <sheets S 1> <ล>ะไรเงี้ยก็ค่อยๆวาดกันไปดีกว่ายัางยังยังไม่อยากนิยามอะไรมาเพราะเหมือนเราเราเราเร,าเร,าเริ่มฟีลแบบนี้ด้วยการที่เราไม่ได้นิยามว่าจะต้องแบบเจอตอนนี้ตอนนั้นอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆเดินทางไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวไปถึงไหนก็ค่อยว่ากันดีกว่าอยากอยากเป็นฟายกันเป็นประเแล้วตอนนี้มีได้คนเดียว ครับใช่ครับคนเดียวครับก็แต่ผมว่าหลายๆคนก็คงแบบอยากอยากเป็นเราเหมือนกันเลย่นี้ครับเพราะน้องก็เป็นคนที่พิเศษมากๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ที่ชื่นชมแล้วก็ชอบในโมเมนต์แบบนี้ของเรา2คนครับคือมันก็เป็นธรรมชาติของเรา2คนจริงขอบคุณที่ทุกคนเชียร์แล้วก็ให้กําลังใจครับแฟนได้เตินเต็มเขาเนคาะเด็กแฟนดงเป็นี่ยเด็กแดงเนี่ยอะไรครับ ก็เป็นน้องครับน้องน้องครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบพูดพูดเป็นเรียกกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้ไม่ได้มีคำวัน่ารักน่ารักาไม่มีเลยเวลาใครเขาเรียกเกมเขาเรียกไงพี่เจมพี่เจมพี่ออดผมเหรอครับก็ผมว่าติดแผลกันยังไงอ่ะผมว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วแบบเขาบอกให้มาฟังจากพี่เจมพี่ออดพี่มเหรอครับกมวติเป็นยไทคนย ดาวแต้องเอาโมเมนต์ไหนดีครับพี่ออดสุดๆไปเลยไม่เป็นไรเราขอร้องขอร้องเราแบบขอร้อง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 อะไรร้องไห้เลยเมื่อกี้งอไม่คือแบบเป็นฟีลแบบเป็นฟีลเหมือนแบบไม่ต้องใช้คำพูดแต่แบบ มีมุมอะไรที่แบบว่าไม่ได้เห็นมากอาย่างเขาบอกว่าเจอแบบเป็นมุมอ้อนแล้วเขามีมุมอะไรที่แบบว่าเออเราไม่ได้เห็นมากเออสำหรับผมน่าจะเป็นมุมที่ที่เทคแคร์แล้วก็โตอะไรอย่างเงี้ยอ,อย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่าเขาจัดแจงหลายๆ,ๆ,ๆอย่างได้ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผ่านมาไปอิตาลีเขาก็จัดแจงเรื่องการเดินทางเรื่องการแบบสั่งอาหารเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยได้ได้ดีบางบางทีบางอย่างดีกว่าเราด้วยซ้ำ<ม>อะไรอย่างเงี้ยครับคือความเป็นผู้ใหญ่ของเขาในในบางม,มุมอย่างที่บอกโตกว่าเราอีกในการแบบคุยในการภระสาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเขาอยุน้อยกว่าแต่แบบเขาทําเรื่องพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีกว่าเราด้วยเพราะฉะนั้นก็รู้สึกสบายอย่างไอยมีคนช่วยเราทําอะไรอย่างเงี้ย<ม>ครับ